ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน ก็ป้อนนมแป้งล่ามก่อนนะครับเพิ่งกลับมาจากสวน นะครับเพิ่งควบคุมการก่อสร้างสร้างนะครับเนาะ กลับมาก็ค่ำแล้ว นะครับเดี๋ยวป้อนนมแป้งล่ามก่อน นะครับให้ ลูกสาวกินนมก่อนนะครับ แป้งล่ามหิวนมได้เนื้อหิวนม นะครับ ก็งานสวนที่บ้านเอ่อบ้านที่สวนนะครับก็ จวนจะเสร็จแล้วใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับประชิดมาแล้วก็ช่างก็เร่งงานตลอดนะครับช่างก็เร่งงานอยู่ตอนนี้ เร่งกันแบบทุกย่างก้าวเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูเยอะเพราะว่าไป ไปซื้อนมนะครับไปซื้อนมแล้วก็ไปซื้อโซลาร์เซลล์ด้วย นะครับ ตอนนี้ก็คนเลี้ยงแป้งล่ำนะครับก็ เอ่อ เอาไปฝากพ่อที่ดูแลสวนนะครับให้แกเลี้ยงให้ นะครับ เพราะว่า ก็จะพากันไป วันที่สามสิบเนี่ยพากันไปหมดนะครับ ก็เลยจะไปฝากพ่อเขาเลี้ยงให้ คือแป้งล่ำก็ไม่ยากหรอกครับนะให้เขากินนมแล้วก็จบนะครับ แต่เขาอาจจะไม่คุ้นเคยนั่นเองแต่ว่ากินนมมากินคือถ้าใครป้อนเขากินหมดแหละนะแต่ว่าจะให้วิ่งเล่นหรือเดินเล่นกับเขาอ่ะเขาเขาจะไม่เล่น เขาจะเดินหนีเพราะว่าเขาไม่คุ้นนะครับเขาจะกลัว นะแต่ถ้าใครป้อนนมเขากินทุกใครป้อนนมเขากินหมดนะครับ ป้อนในทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปบอกวิธีกับพ่อเขานะครับวิธีให้นมแป้งล่ำ นะครับ ก็ วันนี้ก็อีกประมาณ สองสาม วันก็น่าจะเอา แป้งล่ำไปไว้ที่นั่นก่อนได้นะครับ ก็จะกางมุ้งให้ก่อนวันหนึ่ง กิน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  เนี่ยตอนนี้โตแล้วดื้อแข็งแรง แรงเยอะดูสิกินนมยังเอี้ยวตัวน่ะ เอี้ยวตัวกินนม วันนี้ให้กินนมให้กินนมเย็นๆนะครับเพราะว่านมเพิ่งจะมาใหม่เพิ่งจะมาจากฟาร์มใหม่ๆเลย ก็ ยังไม่ได้ เย็นมากมาย นะครับแต่ว่าก็กินกินได้หลายขวดนี่ก็เย็นเจี๊ยบขึ้นเข้าสมองเลยเหมือนกัน นะครับ ปกติต้องอุ่นอุ่นให้ให้เขาอุ่นๆหน่อย คือไม่ให้เขาเย็นมากอ่ะ เอฟ ซี บอกว่าให้เอาน้ำอาบน้ำให้แป้งล่ำ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะอาบหรือเปล่านะ แค่เช็ดตัวเขายังไม่ค่อยอยากเช็ดเลยผ้าเปียกๆอ่ะ นะครับ ก็จะจะลองดูก่อนนะจะลองดูอยู่แต่ว่าต้องกลับมาจากศาลก่อนต้องอาบให้เขาเองนะครับนะ นมมันเย็นนะครับนมมันเย็น นมมันเย็นอย่างเงี้ยถ้านมเย็นๆเขาจะกินได้ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่อง ก็กินเสร็จพาเขาไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะต้องให้เขาย่อย ช่วงนี้พ่อก็ไม่ค่อยได้อยู่กลางวัน พ่อก็ไม่อยู่น้องมนก็ไม่อยู่ นะครับต้องไปดูแลเนี่ยถ้ามันเย็นเนี่ยเขาจะกินอย่างนี้เลยครับถ้ามันเย็น นะ นมเย็น เดี๋ยวเอานมอุ่นให้นะครับมันจะมีนมอุ่น อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อนี่ก่อน เดี๋ยวพ่อให้เพิ่ม เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวพ่อเอานมอุ่นให้อะ เดี๋ยวไปอีกลูกเออ เมื่อกี้กินสามขวดแล้ว ขวดที่สี่ ยุงเยอะ ยุงกับแมง เพราะวันนี้มันไม่มีลมเลย อิ่มยัง เดี๋ยวไปก่อนนี่พ่อมองไม่เห็น อ่ะ ไม่กินแล้วนะครับอิ่มแล้ว พ่อพาไปเดินเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นจะได้ย่อยนมกินนมเยอะ เดี๋ยวพาเขาไปเดินเล่นแป๊บนึงนะครับ ก็พาไปเดินเล่นโอ๊ย ไปไหนลูกไปไหนโอ๊ยพ่อควง ไปไหน จะเดินไปไหน เย็นนะครับนมเย็น นี่ถ้าเป็นนมเย็นจะเป็นอาการอย่างนี้แหละถ้าเขาเย็นๆนะครับถ้านมมันเย็นอ่ะ นี่ไป ไปเดินเล่นไหนอ่ะไป ไปพาพ่อไป พาพ่อไปเร็ว ไปพ่อพาไปเดินเล่นไป นะครับ พาไปเดินเล่นก่อนนะครับนี่ กินนมเพิ่งอิ่มนมมันเย็นนะครับมันขึ้นสมอง ขึ้นสมองแล้วก็ทำให้เขาไอ้นี่นะครับ นมมันเย็น ไปเดินอ้อมไปนี่ อ้อมกลับมานี่หนูต้องเดินกินเสร็จแล้วต้องเดิน มันจะได้ย่อยไป มาเร็ว ดูครับกินจนพุงกลางแล้วเนี่ย ไปไหนอ่ะไปไหนไปไหน ไปไปไหน เดินไหม เดินไหม ไป ไป เดินเล่นไป พาเดินเล่นนะครับ ให้ได้ออกกำลังกาย อ่ะโค้ง ไป ไม่อยากเดินแล้วปะ ฮะ หนูจุกนะกินนมเยอะ สี่ขวดเลย เมื่อเช้ากินเท่าไหร่นะเมื่อเช้ากินห้าขวดตอนเย็นกินอีกสี่ขวดจุกเลย นะครับ ไปไปไป เดี๋ยวจะเข้ามุ้งนอน เดี๋ยวจะเข้ามุ้งถ้าเข้ามุ้งหนูก็ไม่เดินอีกแหละ เบรกอีกล่ะ วิรถมา หลบเร็วรถมาหลบเลยเร็ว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 รถมาหลบก่อนหลบก่อนรถมา หลบอีก เดี๋ยวรถมา หลบก่อนเร็วรถมาหลบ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  หลบรถก่อน อยู่นิ่งๆรถมา รถมา <laughs> ครับ ไปเดินเล่นเร็วพาไปเดินเล่น วิ่งไหม วิ่งไม่ได้เดี๋ยวจุกเดินเดินเอาเดินเอา กินนมเยอะจุกมาก อ้าวอ้าวเออเออเออ ไปไหนไปเนี่ย ฮะ ไปไหน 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 เดิน ไปเข้ามุ้งไหม เข้ามุ้งหรือจะเดินเล่นก่อน นานนานแมงครับแมงเยอะทั้งแมงทั้งยุงเลย นะครับ ทั้งแมงทั้งยุงเยอะเขาจะดีดอย่างนี้แหละ เออ เออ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  เออ เข้ามุ้งไหม แมงมันเยอะไป อืมไม่เอา นี่แหละครับแมง อ่ะอ่ะ ตัวอะไร อะไรดูสิ อะไรเมื่อกี้เนี่ย ฮะ นั่น นั่น ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไป ไปมุ้งไป เข้ามุ้งไป ยุงมันเยอะเร็วๆไป ไปกับพ่อไปเข้ามุ้งไปลูกยุงมันเยอะมากเลยทั้งยุงทั้งแมลง ไปเร็วเข้ามุ้งไป ไปเข้ามุ้งไปลูกไป ยุงมันเยอะมันจะกัดเดี๋ยวมันไม่สบาย เข้ามุ้งไปพ่อพาไปเข้ามุ้งไปลูกไป ไปอยู่ในมุ้งไปปลอดภัยกว่า ดูน่ะดูดิยุงตอมวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะ เต็มเลยเร็วๆยุงมันตัวใหญ่ ยุงมันเยอะไป นั่นไป ไปเร็วไปเร็ว ไปยุงมันเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ ยุงมันเยอะเห็นไหมน่ะ ไปเข้ามุ้งไปเร็ว ไปเข้ามุ้งไป ไปเดินเร็ว เดินไปเข้ามุ้งไป นี่ครับถ้าบอกไปเข้ามุ้งนะครับรู้นะครับ รู้นะครับว่าเข้ามุ้ง โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ